กดแล้วคือต้องรอเวลาด้วยใช่ไหม
ใช่แล้ว
ใช่ กูโดนกูโดน
กูโดนกันเพื่อน
จ่ายสิบเหรียญ
เงินกูจะหมดแล้วอะ
แล้วไม่ต้องเลือกหรืออะไรนะ
สีเหลืองใครอ่ะ
เฮ้ยเนี่ย map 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 ดู map ดู
เฮ้ยโอม
map ด้วย
โอมธนวัน
เฮ้ยกูที่สองก็ยังดีไอ้โหลอะ
กูเนี่ย
ไอเบี้ยอย่างเงี้ย ไอ้ดีไง
มันไม่รู้เลยนะ
map
ทำไมเมืองมันตีกัน
เตี้ยงโหกล้าม
ตีกันง่ายนะเว้ยเมืองอะ
เออ
เมืองมันตีกันได้ทุกทาง
เฮ้ยมึงดูร่องดีๆด้วยมันตีไม่ได้
เออเนี่ยมันมีร่องหนึ่งที่มันตีไม่ได้เฮ้ยโอมมึงเลือกจุดยุทธศาสตร์ที่
เหี้ยจุดยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวเฮ้ยกูเจอมุมของกูละ
อ่ะ
ไอ้ทำไมมุมที่มันน้อยอย่างมันบวกสิบวะ
ฮะ
กูมันต้องมีเหี้ยอะไรแน่ๆเลย
ขอคิดก่อน มึงเขียวคือมึงโดนไปสี่ทางไงมึงเลยได้ตัวเยอะ
อ๋อมันเลยได้เยอะ
เฮ้ยตากูเหรอ
ตามมึงอ่ะ
แต่มึง
ไอ้กูเจอมุมกูแล้ว
เอาเลยเจอมุมก็กดไปเลย
ว่ามึง
น่ะ
ทำไมมันแบบกูเล่นแล้วมันนั่นมันก็เลยตกกับกูไอ้เหี้ยคิมไอ้เหี้ยมึงกูเลย
A few moments later.
อืม
มาดิ
ไอ้ที่ฮะ
เฮ้ยดราฟเลยเว้ย
ตาปุ๊บตีตีกูเลยใช่ไหมวะ
โอ้ กูมันยึดอรัญญประเทศกูกันวะ
สี่แปลก
มันเอาไปก่อนเลยเว้ย
ไอ้เหี้ยไม่มี
ไม่ใช่หรอกกูว่าไอโอมันอะจะได้แล้วนะ
ไอไอโอไม่ก่อนนะ
ไอ้พี่โชว์ยาวบนว่ะ
สี่
สองหนึ่งอ่ะเอาสองหนึ่งอ่ะ
เฮ้ย
สี่
เอาเดี๋ยวอะ ได้การ์ดมาแล้วหนึ่งใบ
มันได้ค่าจากไหนวะ
ก็แถบไงได้มาทวีปหนึ่งก็ได้การ์ดใบหนึ่ง
แค่ตีตีไปหนึ่งช่องอะตีหนึ่งช่องก็ได้การ์ดหนึ่งใบ
กูตีสามช่อง
ตีสามช่องก็ได้หนึ่งใบเหมือนกัน
ปังดิ
เราวางเป็นเหมือนครั้งก่อนนะเบียร์
เดี๋ยวข้างบนปุ๊บมึงได้พื้นที่นั้นเลย
มันตีไม่ได้
เออ ข้างบนคือได้นะไม่เบียร์
มึงตีได้หกไง
เลขหกตีสอง
ข้างบนอ่ะ
มันตีไม่ได้มันไม่มีประตูอะมึงเลย
อ๋อมันต้องตีตรงไหนมันต้องใช้เลขหนึ่งตีเท่านั้นอ่ะ
ไหนว่าไม่มีประตู
อ๋อ
มันต้องใช้เลขหนึ่งตี
ที่มันเป็นกำแพงกั้น
อ๋อ มันต้องมีประตูอีกเหรอวะ
ไหนว่าประตู
มันเป็นกำแพงกั้นไง
เออเห็นไหม
อ๋อเหี้ยที่แท้ที่แท้มันต้องมีประตูอีก
อ๋อกำแพงคือสีไอ้เนี่ย
เข้ม
สีดำ
ดำ
เข้มอ่ะเข้มเข้มอ่ะเออ
เข้มๆอ๋อ แท้อย่างนี้นี่เอง มึงรู้เนี่ยเหี้ย
อ๋อที่ไอ้ไอ้คิมติงไม่ได้อ๋อเป็นประตูอ๋อเข้าใจละ
ดำๆเข้มๆอ่ะคือคือประตู
มึงจะอ๋ออ๋ออ๋อทำไมเนี่ย
เออ
เออเขาเล่นง่ายหน่อย
เฮ้ยโอมได้แล้วนี่ผมบอกเท่าไหร่วะผมบอกสี่
อืม กูรู้แน่เลย
เฮ้ยมันได้ทวีปแล้วอ่ะ
ไอ ไอกูไม่ได้แล้ว
อุ้ย ข้างในตกลงมึงได้เปรียบหรือเสียเปรียบวะเนี่ย
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
กูเห็นไอ้ตาห้ากับห้ามึงชนกันน่ะ
มันดูเหมือนจะเสียแต่ก็ไม่นะ
มันเหมือนไอ้คิมมันได้เปรียบเลยวะ
มันได้เปรียบมากเลยมันดูเอาห้าห้าปิดไอ้ตาด้วย
เออ
ตามเพิ่มมันก็เกินห้าแล้ว
เออ
เออแต่มันแต่ไอ้เหี้ยโอกาสที่จะตีแตกมันมันยากนะเว้ย
โอ้โหเพิ่มเท่าไหร่สัตว์หกเกินห้าอยู่แล้วสิบตัวเงี้ยสิบกับห้า
เฮ้ย โอ้โหโอกาสตั้งห้าสิบห้าสิบกว่า
มึงรอห้าสิบห้าสิบห้าสิบคือเท่ากันไอ้เหี้ย
จากหนึ่งสิบสิบต่อร้อยยังแพ้เลย
เออ
เออสองอันรัวแล้วถ้ามันตีของมึงอะ
เหี้ยไอ้ตั้มมาว่ะ
กูช่วยว่าคิมเอาป่ะ
มันต้องให้เบียร์หรือใครก็เปิดคอนเสิร์ตแถวเนี้ย
เบียร์ไปเปิดดิ
เปิดคอนเสิร์ตอะไรวะไอ้ตา
นั่นน่ะไอ้ตาไปเปิดดิ
มันจะบวกเขาเก้าแล้วมันจะตีกู
ตีมึงสี่มึงยังมีอยู่เลยนะไอ้เหี้ย
ไอ้ต้าไก่วะที่ยังไม่มีทวีปอยู่
เย็ด
ดูได้เปรียบกว่าเราที่แบบ
ได้เปรียบ
เออถ้ามึงคิดอย่างนั้นวะ คิดว่าได้เปรียบชิบหายเลย
อ่ะใครวะ
มึงมึงมีมีสิบอยู่ในกำมือแล้วอ่ะ
เอ้ยแต่กูได้ไปที่ไหนแล้วกูไม่ได้เปรียบหรอก
ไม่แป๊บเดียวมันก็ตีได้แล้วน่ะ
เฮ้ยใจเย็นหนุ่ม มึงจะสะลวงเหรอโอ้มึงตีไปซ้าย
เนี่ยไอโอมได้สองทวีปแล้ว
เฮ้ยมึงจำไว้ว่าสีฟ้ามันไม่ใช่พื้นที่
อยู่ในแผนก
มันไม่ใช่สถานที่มันคือผู้คน
หมดพอดี
หมดเวลา
มึงก็จับมือ
ก็คือมัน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 
จับมือกัน
มันมันตีกันไอเนี่ย
เอาคิม
เอาไอ้คิมเหรอ มึงใช้คำนี้เหรอ
มึงเดี๋ยวทางซ้ายไว้เดี๋ยวกูเอง
บวกสิบ โอ้ยสี่เมือง
ไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรมึงชนะแค่หนึ่งเดียว เอาก่อนแล้วลุมก่อนไอ้ตาไอ้เหี้ย
อ๋อกูชอบเลี้ยงมึงมาตะ
ตาอ่ะมึงลองคิดดูนะสุดท้ายมึงก็ต้องโดนถล่มอยู่ดีอ่ะ
เออ ยังสุดท้ายมึงก็ต้องโดนดูมันคุมขนาดนี้ถ้ามึงไม่ตีมันแตกมึงก็ เป็นแค่ค่ารับใช้
นายอยากจะใส่ปลอกคอต่อไปหรือนายอยากจะเป็นนายตัวเองนะคิดดูเอา
กูช่วยมึงสุดๆแล้ว
เดี๋ยวกูตัดฝั่งซ้ายมึงออกให้หมดแล้วมึงไม่เล่นฝั่งฝั่งฝั่งขวามึงเองนะ กูช่วยมึงขนาดนี้แล้วตากูแค่นั้นเนี่ย
เออ กูถอนกำลังจากฝั่งขวามาแล้วด้วยไอ้ฝั่งซ้ายออกมาแล้วด้วย
อ๋ออันนี้เรื่องนี่เหรอ
อ่าฮะเต็มที่วัด
กูตีเบียร์แล้ว
โอ้ไม่ใช่กิจกูเลย
อืม เรียบร้อยได้สิบ เนี่ยมึงดูดิ
กูรู้ผลไงกูก็ต้องแพ้อยู่ดีอ่ะ
มันมัน มันเลี้ยงเอา
กูรู้อยู่แล้ว
ก็นั่นไงมึง
มึงก็รู้ดิให้เมียจับมือพวกกูแล้วลุมมัน
มึงก็รู้ว่ามึงจะแพ้เออ
เกมไม่ได้ดูสูสี มึงเป็นหมาที่เชื่องตลอดเวลาไม่ได้เว้ย
มึงเพิ่งมาเห็นเกมตอนนี้ว่ามึงจะแพ้แล้วอ่ะ
เออไอ
กูรู้ตั้งนานแล้ว
แล้วมึงไม่ทำอ่ะ
เออ เรื่องนั้นที่แทนที่จะฟังกู
ไอ้ มึงทำตัวเหมือนไอ้นี่อะ
เขาหลอกไปซ้ายก็เดินเขาหลอกไปขวาก็ไป ให้ลูกอมนี่ขึ้นรถกับเขาน่ะดูจากสภาพแล้ว
เจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดสิบเอ็ด
โหยี่สิบหก เอื้อ
บายแบบเบียร์โทษ
บุยบุย
อ่า
ไม่นะ เรียบร้อยกินกินไม่ได้